ทุกคนนี่คือเครื่องปิ้งย่าง คล้ายๆจะบอกว่าเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันด้วยได้ได้ได้ป่าวะจริงๆมันก็ได้นะเพราะว่าผมมีหม้อทอดไร้น้ำมันด้วย
อุ้ย เธอต้องแค่บอกว่ามันเป็นเตาที่สำหรับอุ่นความร้อนหรือว่าอุ่นอุ่นอันเนี้ยได้
มันไม่ได้อุ่นอย่างเดียวแต่มันหมายถึงว่ามันทำทำอาหารได้ด้วยทำให้สุกได้ด้วยอย่างเช่นย่างปลาดุกย่างหมูทำหมูกรอบอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราจะอุ่นอย่างเช่นพวกขนมปังที่เราซื้อมาแล้วถ้าเราเอาไปเวฟมันก็จะนุ่มใช่ไหมมันจะไม่กรอบเราต้องอุ่นด้วยเตาแบบนี้มันจะทำให้มันกรอบนะครับมันก็จะมันกินอร่อยขึ้นหรือทำไก่ไร้น้ำมันก็ได้ก็ทาน้ำมันขอบๆสักนิดหนึ่งหรือถ้าเกิดใครไม่อยากทานน้ำมันก็เอาย่างไปแบบนั้นได้เลยเพราะว่าตัวไก่เนี่ยเขาจะมีน้ำมันในตัวอยู่แล้วนะครับฟังก์ชันการทำงานทั่วไปไม่ได้แตกต่างจากแบรนด์อื่นเท่าไหร่แต่สิ่งที่แตกต่างคือเรื่องของ body รูปลักษณ์ น่ารักแบบนี้เลยตัวนี้อุณหภูมิตั้งได้สูงสุด สองร้อยสามสิบ องศาเซลเซียสนะซึ่งซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับและปุ่มตั้งเวลาได้ถึงหนึ่งชั่วโมงคือหกสิบนาทีด้านใน ตัวนี้จะเป็นถาดรองน้ำมันรองน้ำอะไรต่างๆก็จะมีถาดนี้เนาะเพราะถ้าเกิดไม่มีมันจะตกลงข้างล่างแล้วมันจะทำความสะอาดยากนะครับตัวกระจกโอเคตัวนี้เป็นกระจก แล้วก็ถาดให้มาอันหนึ่งโอเคไหมแล้วในตะกร้าเนี่ย เอ้ยของแบรนด์นี้ Yotex เขาเขามีหลายสีด้วยนะคุณผู้ชมลองไปกดเลือกเอานะครับไปดูไปดูว่าชอบสีไหนมากที่สุดแต่ว่าผมชอบสีนี้เพราะว่ามันน่าจะเหมาะกับผมมากที่สุดแล้วล่ะด้วยโทนสีของเขานะครับก็จะประมาณนี้การใช้งานผมว่าไม่ได้แตกต่างกันมากช่องระบายความร้อนมีให้เหมือนกัน ดูการประกอบคือเวลาเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยผมจะดูเรื่องการประกอบเรื่องการรับประกันอะไรพวกนี้ การประกอบตัวนี้ดีเออไม่งงแงงอ่ะผมเคยเจอเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายตัวก็มีงงแงงเหมือนกันนะแต่แบรนด์นี้ดีใช้ได้นะครับถ้าเกิดชอบก็ไปตามกันได้เลยของแบรนด์ Yotex นะจ๊ะไปแล้วทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวข้างหน้ามาย่างอะไรให้ดูกันแล้วกันโดยส่วนมากชอบกินไก่นะฮะไปแล้วทุกคน